สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้ครับ หนุ่มเสกคนแต่นี้ จะมาเล่า ให้ฟังเล่านะครับเล่าให้ฟังเล่า เกี่ยวกับตำนานของ สมุนไพร ลาวนะครับ กับคลิปนี้ครับ จะมา แรงถึง ตำนานของสมุนไพร เรื่องราวของสมุนไพร ต้นโคคานครับ เดี๋ยวนุ่มเซนะครับจะเล่าให้ฟัง ว่าใส่ก็เรียกว่า ต้นโคคานนะครับ ก็คนแต่แรกนะครับคนแต่แรก คนสมัยโบราณนู่นเลยครับว่า ได้มีการเล่ากันว่ามีปอข้าครับมีปอข้า ปอข้างัวครับปอข้างัว ที่ว่ามีงัวหลายตัวเลยนะครับ ด้วยความตั้งใจนะครับตั้งใจว่า อีผ้า ไปขายนะครับอีผ้าไปขาย พอเดินมาถึงเชิงเขานะครับเดินถึงเชิงเขา รู้สึกว่าล้าหมดแรงนะครับล้าแล้วก็หมดแรง ทางปอกางัว ทางงัวเลยครับ ไม่สามารถ ที่ว่า จะปีนเขาขึ้นไปได้นะครับ ด้วยความล้านะครับพยายามเท่าไรนะครับพยายามพันพลือ ก็ขึ้นไม่ได้ ก็เลยตั้งใจว่า ฝั่งอยู่ที่เชิงเขาแน่นะครับเพื่อนๆครับ แต่ได้สักปักนึงนะครับ ฝูงงัวนะครับฝูงงัว ก็พยายามนะครับพยายามที่จะปีน ขึ้นไปบนเขากับเพื่อนๆครับ จนงัวนั้นขึ้นบนเขาได้ พอขางัวครับ ก็สงสัยกับว่า เออและกระเดียวนะครับและกระเดียว งัวกินอะไรนะครับ ก็ลอง เอาพืชนะครับที่งัวกินเล็กเดียวนะครับไปต้มน้ำกินแลกครับ และก็ลองกินครับ ก็รู้สึกว่า ช่วยในการแก้การปวดเมื่อย ช่วยให้ร่างกายได้ว่าอ่อนล้า ลบมาปกติครับลบมาปกติ ช่วยในการมีพละกำลังนะครับ หรือว่าดื่มเหล้านะครับ จากที่ล้า แต่ก็ดีขึ้นนะครับ นี่แหละครับ ก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่า ใส่ที่เรียกว่าต้นโคคานนะครับ ก็เรียกตามชื่องัวนะครับ งัวคานมาครับงัวคานมาอ่อนล้า จนมาเจอพืชนี้จนมาเจอต้นโคคานที่เขาตั้งชื่อไว้ ก็ใช้ตามชื่องัวนะครับว่าต้นโคคานครับ กับคลิปนี้ครับ มาเล่าให้ฟังกับ สมุนไพร ต้นโคคาน สวัสดีครับ